ลมอะไรมันพัดมานะบิดาเลี้ยง แม่เนื้อเกลียงตามพ่อยา ว่ามาธุระอะไร ร้อยวันพันปีไม่เคยมาพอในป่าไพร บอกนายใหญ่หนุ่ยเจ้า ไอ้ปลอดพอแล้วมันยาย พ่อแคล้วมามีธุระอะไรจ้ะพ่อ
มึงมาได้หรอ คือตอนนี้แม่มึง
แม่เป็นอะไรอ่ะ
แม่มึงเป็นลมคลายนักเลย พ่อพาไปโรงพยาบาลพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ลูกมาตอนเช้าเห็นแม่ยังสบายดีอยู่เลยเนี่ย
คนเราจะก็ได้ป่วยก็มาได้ก็หาเรา
จริงหรือเปล่าแม่ป่วยจริงไหม
กูต้องมึงไหน พ่อพาไปโรงพยาบาลแล้ว พ่อไปอยู่เบียร์ไหนแล้วนี่ไปหาหมอเลย
ให้มึงไปทำงานทดแทนค่าใช้หนี้ลูก ฮะ หนูต้องไปทำงานทดแทนค่าใช้หนี้ เฮ้ย เรามาเด็กเป็นนี่ แม่มันได้กับรถดับเพลิงนะ เปิดว่อ จริงเลยจ้ะพ่อ
พ่อไม่เอาเลย ไม่เชื่อไม่เชื่อพ่อไม่มาพ่อไปแหล่แม่มึงคนมึงไปทำงานนะลูกนะ
ค่ะ
ไปเลย
โอ้ดวงใจของลูกดวงใจของดาว แม่ป่วยไข้กระทันหันพี่
อย่าไปเชื่อเลย เชื่อคนเต็มโยไม่จะเชื่อได้แต่เลย
นะจ๊ะ
ครับ อย่าไปเชื่อนักเลง การเชื่อคนนี่อย่าไปเชื่อมากไม่ดี เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหา
นะจ๊ะ
ครับ การที่เราเชื่อคนบางทีเป็นผลดีแต่ถ้าเชื่อคนเหลือเป็นผลเสีย รับนั่งในออกก็ยังพอเราไปเหลือลงหาไม่พบก็ยัง เพราะฉะนั้นมัดจำล้วนๆ เพื่อความแน่นแฟ้นจริง ไล่อ่านแล้วรับนั่งเราแล้วถึงพอเวลาอ่านจริงๆโตทำไม่รับแต่มึงทำเราไม่จ่ายมึง พอเล่นไอ้มัดจำก็โกรธก็ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องมัดจำรับนั่งกี่พง ต่อไปนี้ไม่มัดจำไม่ต้องตอบรับ มีปัญหาหรอก แต่ถ้าคนที่เชื่อได้ไม่ปลื้มมันอ่านวัดอ่านว่า งานโรงเรียน แต่ว่าไม่นั่นตักแรง แต่ว่าโอ้ใหญ่ๆนะ ยิงหรือ จริง นั่นนะจริง ถ้ามันแม่เยารับอันนี้ไม่ปลื้ม ผิดรัฐประเทศรับอันนี้ ปีแรกรับอันนี้ไม่ปลื้ม โตก็ละงานรับหนังแล้วกี่ยก ถ้าโตไปบอกเราล่วงหน้ากันก้องมันปลื้ม มันปลื้ม ให้เราได้รู้ แต่ว่าโตกำลังตีเวทนา ได้หลายที่ กูไม่ได้เมียนานแล้วใช่ไหม นั่น ก็ทำปรือมั่งแกแต่งงาน แค่งานเสร็จก็เข้าหอเลย เข้าหอ ที่เรากดไป กดไปน้อย คือเข้าหอเจ้าสาวนี่ แล้วเข้าหอกู เดี๋ยวเจ้าบ่าวก็มาให้กินข้าวไหม นั่นเป็นเพื่อเรา เข้าห้องกัน เข้าห้อง แต่ถึงบอกเข้าห้องแล้วตำรวจอ่ะ เข้าห้องเสร็จแล้วก็เจ้าบ่าวอาบน้ำเลย ทำไมอาบไม่ได้กัน ช่วยเย็นแต่โอ้งำน้ำโอ้กำกูไม่อาบเลย กูแต่กลางวันก็ไม่อาบอยู่ที่ไรมึงวะ ฮันเลย ไม่อาบน้ำก็ยายนอนแก จกปลอกแหล่ขี้ไก่ตีคอ ขี้มันนั่นตีคอมันเนี่ยขี้ไก่อะ ยืนในแหนงตะต้มไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องแรง อาบน้ำมึงแก แค่เราสักสองกันนี่นะ ผมเมืองนี่ ทีนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ แล้วปักโบนคุยนอนอยู่ที่ห้องน้ำ ไอ้แกก็บ้าเลย เรียกว่าคุมเด็ก พอเดินออกจากห้องน้ำแล้ว หาผ้าขนหนูสักผืนเช็ดตัวเอง มึงการุณเลยแกกูเลย ไอ้การุณเปลือ จะแม่มใจกูไปอาบน้ำให้เปียกแล้วมันจะได้เนี่ยทำไร หามันเปลือกน้ำด้วยเวลา เพื่อก็อยากจะเดินให้เปลือทางเลื่อนแก่บ้านกู ทีนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว ขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้ว อ๋อ ปิดไฟ เห็นไหม ไฟช็อตตายกูเดี๋ยวนี้ เปียกๆ ก็เลือดตัวก็ไม่เจ็บ ไปปิดไฟ อย่างมึงทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีที ไม่ต้องทำบ้าเลย กูจ่ายเช็ดตัว จะไม่เช็ด เช็ดก่อน พอเช็ดตัวเสร็จแล้ว เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้ว บอกให้เจ้าสาวนอนรอแล้ว เราจะเดินไปหาเจ้าสาวบนเตียงนอน ไม่แหละ ถึงกูเดินดูตัว ก็ปิดไฟแล้วกูยืนนั่นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้ ได้แกมเดือนะ กูทำเพื่อแก ทำเอาเองนะ กูไม่ช่วยแล้ว วันนี้ก็ได้ พอเราปิดไฟเสร็จแล้ว เราเดินไปหาเจ้าสาวไม่ถูก กูต้องโทรให้มันมารับ ป้านทำได้ ทำได้ โทรเจ้าสาวมารับ แม่มตีว่านะ ว่าโทรให้มารับ กูโทรคุยนะ พอโทรให้มันมารับเสร็จแล้ว มันต้องเปิดไฟ เพราะมันกลับมาไม่ถูก เปิดไฟเสร็จไปส่งกูที่เตียงนอนเลย กูหยิกให้มันหลบมาปิดไฟ พอมันหลบมาปิดไฟ มันมายืนเปลอยู่หลาว ทีนี้ม้วนหลาว ม้วนหลาว ทำไม่ตกเลยกว่าว่า เฮียเมียเนี่ยทำไม่ตก จริงเพราะฉะนั้นไว้ใจพวกเราอย่าคิดได้มาก
พี่ทองคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลงหาผักกันต่อนะคะพี่
ครับเดี๋ยวลงหาผักใกล้กันต่อนอพุดก็เอาหยอดเกลี้ยงเอาผักแม่ผัก หยอดยองเอาเป็น
ทีนี้พี่ทองก่อนที่จะตะวันบ่ายนะพี่ทองทำอะไรน้องมีความสุขหน่อยนะคะ
น้องใกล้เครียดใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นบายบาย ไอ้โต้เรามาแกล้งว่าบทว่ากลอน
ทำไมแหลกอยู่พรรคประชาธิปัตย์ไม่รู้คัดได้กับนายชวนไปอยู่พรรคชาติไทยช่องทำไมล่ะ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปักใต้หนังตะลุง ปี 2546 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2555 นายพรหมบุญฤทธิ์หรือหนังพลน้อยตะลุงสากล มาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศิลปินแห่งชาติต้องยกให้อาจารย์จูเหลี่ยมกิ่งทอง สุดยอดจริงๆมันตะมองลำเลิศมีลูกสาวคนชื่อว่าสาลิกากิ่งทอง สาลิกากิ่งทองเป็นนักร้องที่แปลกแปลกเลยเป็นนักร้องหญิงแต่ร้องเพลงจีบหญิง เพลงของสาลิกากิ่งทองทุกเพลงต้องเป็นคนชายร้องแต่สาลิกากิ่งทองถึงเป็นผู้หญิงร้องเอง แต่ดังสุดๆนั่นก็คือ แต๋วจ้า เห็นใจเถิดนาแต๋วของพี่ พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เถิดตะวันอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย <laughs> ย้อยแก่ตาย กูชอบเพลงนั้นเพลงอะไรเห็นหญิงบนรถด่วนรูปร่างอ้วนๆนุ่งนิมิตสะเกิดพี่ยืนมองเห็นไม่ใช่พี่ยืนมองเห็นไม่ใช่น้ำตาพี่ไหลเพราะว่าใจมันว่างเปิด <laughs> คุยจอ
เล่งตีบุเราว่าช่วย กูแต่งงานแข่งกับเคยน้องดาวเรื่องไหมนี่ มันจะกี่วันนี้แล้วนี่ น้องดาว น้องดาวกะ
ค่ะ
น้องดาวไปงานแต่งงานพี่ทองไหม
ตายแล้วพี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ไอ้ยามีพ้นแกว่ามีพ้น จริงว่ากูแต่งกับมันเดี๋ยวมันรู้ที่เดี๋ยวมันจะมันรู้ที่ เอาละแต่งดูเจ้าเจ้าไม่รู้ที่ มันแต่งกับกูก่อนอ้าว ก็แต่งที่คนเลยแต่งเจ้าบ่าวคนไปแต่งเจ้าเจ้าเรา นั่นไม่ใช่มันรู้ที่นะกูแต่งงานมัน คนในตัวกำลงไม่ใช่บังนอนเราว่ะ ได้ลำมันนะ
พี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ครับ
แต่งวันไหนอ่ะ
ไม่กี่วันนี้ครับ
ตายแล้ว พี่ชายของน้องจะแต่งงานแล้ว
เยอะ
ผู้หญิงคนนั้นใครที่มันโชคดี
และกันไอ้จ้า ใจเหล่านั้นวะ ได้เมียแล้ว
น้องร้องไห้พี่ทองจะแต่งงาน
น้องอย่าร้องไห้เนาะ น้องร้องไห้เสียใจเนาะ
น้องซาบซึ้งจนดีใจค่ะ ต่อไปนี้น้องจะไม่ ต้องเห็นพี่ทองอยู่คนเดียวแล้วพี่ทองจะมีคู่
ไม่ก็คือปีแต่งงานแต่ไม่ใช่คนไกลนี่
คนแถวไหนอะ
คนประเนี้ย
แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่กับ ไอ้นั้นไม่ใช่แต่งกับไอ้น้องเปล่า อย่ามัวบุ้งกูนะกูไม่จบ ปวดใจเลยคืนแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ตองครับไปมุดอยู่ในแก้ว อย่าเปลี่ยนได้ได้ด้วย ทีนี้แกกันแต่กูแต่งงานนี่แกตื้อว่าจะได้ใหญ่โตไปเลย แต่ว่าเด็กแกใช่กูเวลาแต่งงานเสร็จกูจะทำทุกแล้ว